สวัสดีค่ะ โค้ชนัทนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk 9159 วันนี้เราจะมา ทำคลิปกันในหัวข้อที่ว่าจิตวิญญาณเบื้องสูง จิตวิญญาณแห่ง spiritual guide นะคะ ท่านจะมีสิ่งใดที่จะมาบอกคุณผ่านไพ่สำหรับนี้นะคะวิเกี่ยวกับ การเป็นข้อความนะคะ ผ่าน spiritual card นะคะจิตวิญญาณเบื้องสูงที่ท่านปกปักรักษาดูแลคุณอยู่เทวดานางฟ้าที่ดูแลคุณอยู่ตั้งแต่วัยเยาว์จน คุณเติบใหญ่ในวัยนี้นะคะ ว่าท่านจะมีสิ่งใดมาเตือนคุณผ่านไพ่มาบอกข้อความผ่านไพ่มาถึงคุณในครั้งนี้นะคะ spiritual card นะคะ จิตวิญญาณเบื้องสูงที่คุณจะสื่อกับท่านได้หรือท่านต้องการสื่อสิ่งใดมาบอกกับคุณให้ท่านมาบอก คุณผ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเปิด10ใบเลยนะคะเปิดดูสัก10ใบเลยนะคะเป็นข้อความเป็นสิ่งใดที่ spiritual card อยากจะบอกคุณผ่านไพ่ในครั้งนี้จิตวิญญาณเบื้องสูงไพ่แห่งเทวดานางฟ้า พลังงานแห่ง Higher Self พลังงานแห่งจักรวาลนะคะ พลังงานแห่งความดีงามพลังงานแห่งความศรัทธาใน การเป็นผู้นำทางด้านความคิดทางจิตวิญญาณให้ผู้คนได้ตื่นได้รู้ ทุกข์ก็รู้สุขก็รู้ในโดยแท้จริงนะคะ ใบแรกนะคะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วนะคะ โอ้อย่ากังวลไปเลย ถ้าคุณกำลังกังวลอยู่เรื่องการงานการธุรกิจสิ่งใดของคุณอย่ากังวลไปเลยนะคะการเงิน กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วนะ โอ้ใบแรกก็สวยเลยนะคะ ใบที่สองถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จเธอต้องมีวินัยในตัวเองให้มากกว่านี้ นี่ถูกแล้วนะถูก โบ๊ะถูก โบ๊ะโบ๊ะถูกกล่อมแล้วนะคุณถูกกล่อมเกลาโดยจากข้อความจากเบื้องบนจากนางฟ้าจาก เทวดาจาก Higher Self ที่ปกปักรักษาดูแลคุณอยู่นะคะท่านมาบอกคุณผ่านไพ่ถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จเธอต้องมีวินัยตัวเองให้มากกว่านี้เห็นไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเป็นข้อความที่ท่านต้อง มันเป็นพลังของคุณที่ส่งออก พลังของคุณที่เป็นอยู่แล้วก็ท่านก็สัมผัสได้แล้วมองท่านมองคุณอยู่เสมอนะคะ ฝึกทุกวันและเธอจะชำนาญไปเองทุกสิ่งนะคะคุณทำคิดทำงาน สิ่งใดอยู่ให้คุณรับรู้ว่าการที่คนเราไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะคะคนต้องผ่านการฝึกฝนกันทั้งนั้นนะคะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลอยู่นะ คุณอาจจะมีความกังวลในด้าน ความคิดความรักสุขภาพสิ่งใดก็ได้นะคะ เมื่อคุณรู้สึกกังวลคุณก็จะ สามารถจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ ก็เป็นไปได้หมดนะคะ การที่คุณจะหาครูหาผู้รู้ที่เชี่ยวชาญกว่าคุณมันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องอยู่แล้วนะคะ การที่บางสิ่งเราไม่มีใครสามารถจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ก็ต้องผ่านการปรึกษาถามหาข้อมูลค้นคว้าจากที่คนที่เขาเก่งกว่าคุณ คนที่เขาเรียนรู้มาก่อนนะคะ ละทิ้งตัวตนเดิมของเธอลง เปลี่ยนเธอเป็นคนใหม่ได้แล้วนะคะ คุณต้องเปลี่ยนตัวตนของคุณโดยสิ้นเชิงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เวลาที่คุณจะได้เป็นสิ่งใหม่ เป็นคนใหม่ในร่างเดิมนะคะ การที่คุณเป็นคนใหม่คือเปลี่ยนจากภายในนะคะ เปลี่ยนจากภายในแล้วก็ส่งออกไปภายนอกให้ คุณได้เป็นสิ่งใหม่ เป็นตัวตนของคุณที่ในเวอร์ชันที่ดีขึ้น ทุกสิ่งนะคะ มันต้องเปลี่ยนแปลงได้เสมอ คนเรามันทุกเช้ามันก็ มืดแล้วก็สว่าง คนเราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลง ได้เสมอให้คุณเชื่อในพลังแห่งการเป็นผู้สร้างของตัวคุณเองนะคะ เธอควรให้เวลากับครอบครัวเธอบ้าง ควรให้เวลากับครอบครัวบ้าง นี่คือครอบครัวคุณอาจจะมีคนในปกครองคุณมากมาย พ่อแม่พี่น้อง ลูกเต้าสามีภรรยาทุกสิ่งนะคะ เป็นสิ่งที่ ก็สิ่งเหล่านี้คือถ้าคุณประสบความสำเร็จ คุณมีคุณที่เป็นความสุข คุณก็ต้อง ให้คนในครอบครัวคุณก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ คุณจะไม่เติบโตเพียงลำพังนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ถ้ารอคอยเป็นจะสมใจปรารถนาแน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ถ้ารอคอยเป็นสมใจปรารถนาแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ <coughs> ลงมือทำแล้วก็ต้องรอคอยนะ ทุกสิ่งจะสมใจปรารถนาแน่นอนนี่คือสิ่งนี้มันถูกลบถูกเลือกมาเพื่อคุณนะคะ การที่คนเราจะคิดพูดทำสิ่งใด มันต้องใช้เวลานะคะ บางครั้งเราจะให้ใน วินาทีเดียวเสี้ยวนาทีเนี่ยก็มันมีแค่อุบัติเหตุเท่านั้นแหละค่ะแค่วิเนี่ยมันต้องใช้เวลานะคนเราที่จะเติบโต <coughs> เป็นความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงตัวตนเนี่ยต้องใช้เวลาการเป็นคุณที่ต้องศึกษาหาความรู้ประกอบ การเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณเป็นคนใหม่นะคะ เธอจะได้รับคำตอบมาจากการทำสมาธิ โอ้อีกหนึ่งโบ๊ะนะคะ ท่านให้บอกให้คุณกล่อมเกลาตัวคุณฝึกสมาธิอยู่กับ กายใจของคุณเยอะๆนะคะ การที่คุณสงบนิ่งคุณจะรับรู้สิ่งข้อดีข้อด้อยสิ่งที่คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในตัวตนของคุณนะคะ เหมือนไพ่มาเตือนคุณผ่านไพ่สำรับนี้ในข้อความนี้นะเธอจะได้รับคำตอบ การที่คุณต้องการคำตอบที่ลึกซึ้งบางเรื่องบางสิ่งนะคะ คุณจะได้รับคำตอบนี้จากการทำสมาธินะคะไพ่บอกคุณผ่านไพ่ในครั้งนี้แล้วนะคะ พลังงานเบื้องสูงบอกคุณผ่านไพ่นะคะ เธอเองก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเธอและทำไมเธอไม่เลิกกันล่ะ โอ้เธอมีสิ่งที่ คิดพูดทำสิ่งใดคุณยังทุกข์อยู่กับการกระทำของคุณนะคะถ้า นี่จิตวิญญาณเบื้องสูงมาเตือนคุณแล้วนะคะว่าเธอรู้สิ่งนี้ว่าไม่ดีและเธอทำไมเธอยังประพฤติเธอยังคิดพูดทำสิ่งใดมันการเบียดเบียนตัวเองโดยแท้จริงนะเหมือนกับคุณกำลังเบียดเบียนตัวเองอยู่ในหน้าดังด้านความคิดทางจิตวิญญาณของคุณนี่ทำเธอรู้แล้วนะแต่ทำไมเธอยังไม่เลิกมันคือสิ่งนี้นะคะจะเทวดานางฟ้าพลังแห่งจักรวาลมองเห็นสิ่งที่คุณเป็นเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำไมเธอไม่เลิกท่านมาเตือนคุณผ่านไพ่ผ่านข้อความนี้แล้วนะคะ พักผ่อนดีไหม พักก่อนดีไหมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันบางครั้งก็ต้องพักผ่อนดูแลสุขภาพกายใจด้วยนะคะการเริ่มปลุกพลังวันนี้เหนื่อยแล้วก็เริ่มวันใหม่ได้นะคะพลังบวกของคุณพลังแห่งการเป็นผู้สร้างของคุณจะ เกิดได้การพักผ่อนก็สำคัญเช่นกันนะคะ ได้เวลาสนุกกับเพื่อนๆแล้วล่ะโอ้ได้เวลาสนุกกับเพื่อนๆแล้วล่ะบางครั้งคุณก็อาจจะอยู่หมกมุ่นอยู่กับโลก ของคุณมากไปนะคะไพ่มาบอกคุณเลยนะคะบางทีก็ออกไปสนุกสนานร่าเริงกับเพื่อนๆบ้างอย่าอยู่ในโลก ของตัวเองมากเกินจนละเลยว่าจริงๆแล้วคุณยังมีโลกภายนอกที่คุณจะไปสนุกสนานร่าเริงปลุกพลังบวกของคุณผ่านเพื่อนๆของคุณได้นะคะพลังบวกของคุณนะคะ เอาเรามาถามไพ่สำหรับนี้กันบ้างนะคะ ให้คุณนะคะไพ่ Spiritual Angel Number นะคะผ่านไพ่นางฟ้านะคะ Angel Number Message นะคะ Angel Number มีตัวเลขและมีข้อความนะคะ Message Angel Number กับสัก3ใบนะคะ777 2955มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง73ตัวนะคะ73 21มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะเธอไปได้ไกลมากกว่านี้29เธอไปได้ไกลมากกว่านี้นะคะ55เธอเก่งกว่าที่เธอคิดเห็นไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างนะให้คุณเชื่อมั่นนะคะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเธอไปได้ไกลกว่านี้เธอเก่งมากกว่าที่เธอคิด55 29 77เห็นไหมคะเป็นไพ่ที่มันข้อความที่มันถูกมาเพื่อปลุกพลังบวกภายในของคุณนะคะให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณคิดพูดทำสิ่งใดคุณทำได้นะคะจิตวิญญาณเบื้องสูง มาไกด์ไลน์ให้คุณอยู่นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนอย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลยไม่มีอะไรแน่นอนอย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลยบางสิ่งบางอย่าง มันมี คุณอย่าเสียเวลากับเรื่องที่ไม่ใช่นะคะไม่มีอะไรแน่นอนคุณรับรู้ว่า คนเราก็ต้องมีพบการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเองนะคะการเปลี่ยนแปลงของผู้คนคุณอาจจะเจอผ่านด่านทดสอบอะไร ที่ผ่านมาหรือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตให้คุณรับรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสิ่งใดที่คนเราจะอยู่กับที่ตลอดเวลานะคะ ทุกเวลานาทีมันเปลี่ยนแล้วนะคะ เวลาจาก3 โมงเป็น4 โมง5 โมงแล้วก็เป็นทุ่ม2 ทุ่มนี่คือการเปลี่ยนแปลงทุกด้านนะคะ การเปลี่ยนแปลงทั้งเวลามันการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีมากกว่านะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปนัดด้วยดีเสมอมาของโค้ชนัทด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ